ฝืนตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข หรือว่าทำให้มันดีอ่ะเรารู้สึกว่าดีที่สุดที่เราทำเนี่ย มันมักจะแย่นะยิ่งสำคัญตอนที่เราไม่สบายด้วยนะคะพี่น้องคะอย่าทำ จงอย่าทำสวัสดีค่ะพี่น้องคะมาคุยกันในครัว โอ้ยวันนี้ ออกไปเดินเล่นเนาะเรียกลูกสาวพาไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งโทรหาพี่ปองไม่ว่างพี่ปองไปฉีดยาวัคซีน ดู <laughs> เอาฟักทองมาให้ไอ้ลูกอ่อนๆวันนั้นมันมากเนาะเดี๋ยวจะเอามาแกงแต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ มาคุยกันในครัว เหนียวจริงมันจริง นะคะ จะมาทำสปาเกตตี้ซอสให้ คุณปู่พี่น้องคะ อาการ อ่าดีๆและช่วงนี้บืบๆวัมๆก็เบาหน่อยก็จัดการเลยนะคะไม่ต้องรอเวลา เนาะหน้าที่ทิ้งไม่ได้ อ่าเราทำไหวเราก็ทำแต่ต้องเลือกเวลาที่เราต้องการ อ่าต้องทำไหวนะคะตอนนี้เพิ่งจะสี่โมง สี่โมง เนาะ ก็จะทำเลยแล้วเดี๋ยวเด็กมา ก็สปาเกตตี้ก็จะได้กินนะคะพี่น้องขา ชีวิตในต่างแดนถึงจะป่วยจะเหนื่อย คำว่าแม่บ้านก็ทิ้งไม่ได้นะคะ ยิ่งสำคัญเราไม่ใช่มีแค่ สามีไงอืม เรามีลูกเล็กเนาะเรามีหลานน้อยนะคะพี่น้องขา เดี๋ยวดูก่อน อ่าดูนะคะ อันนี้หมูปนเนื้อแบบนี้ยายจ๋าจะชิมไม่ได้เลย <laughs> ก็ ทำชนิดที่แบบว่าไม่ต้องชิม นะคะหมูปนเนื้อ ผัดเนย หอมหัวใหญ่เนาะ มะเขือเทศก็จะเป็นมะเขือเทศแบบมีปาปริก้าข้างในนะคะ ทำไป วันนี้ถือว่าโอเคนะคะ บึมนิดๆได้นั่งพักเนาะแล้วก็ได้ออกไปเดินเรียกลูกสาว ชวนลูกสาวพาไปเดินวันนี้ลูกสาวก็พาไปเดิน ได้เก็บลูกคาซัญญาอุ้ยเขาท่าสดชื่นนิดนึงเพราะว่าโทรหา โทรหาป้าปองป้าปองไม่อยู่ป้าปองไปฉีดวัคซีน แล้วก่อนจะไปนางก็จะแวะมาส่ง เอาฟักทองมาไว้ให้นะคะ นี่สปาเกตตี้ทำเสร็จไปแล้วอยากกินเมื่อไหร่ก็กินกันไป เนาะ เราจะมาตามใจ เหมือนเมื่อก่อนถึงเวลาเราค่อยทำแบบสุขภาพดีไม่ได้นะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ยายจ๋าใช้ระบบนี้เลย สุกแล้ว เย็นแล้วก็อุ่นกินกันเองเนาะ ลงไปแล้วนะคะ ต้มสปาเกตตี้ สูตรของยายจ๋าจะใส่น้ำมันนิดนึง อันนี้สูตรของปู่ อ่า ต้องใช้ย่อเข่าลง ห้ามก้มโดยเด็ดขาด หลังแข็งคอแข็ง โอ้ยคักหลาย หันซ้ายหันขวา ตอนนี้ต้องดูตัวเองก่อนเงือกงักงัก หั่นหอม ผัดหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย ลกละเต็มแล้ว ผัดหอมก่อน ลูกชายหิว ฝรั่งน้อยบอกว่าหิวมากมามา ฉันรอไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็เนี่ยยังไหวอยู่เนาะ หมูสั่งสามีซื้อมาหลายวันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะต้องรีบหั่น เป็นชิ้นแล้วเข้าตู้แข็ง เพราะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ เข้าตู้แข็งมันลำบาก ยามกินนะคะ อ่า ถามว่าไม่ทำได้ไหม อ่า เรื่องอาหารของคุณสามีคุณปู่เนี่ย มันก็ได้นะคะพี่น้องค่ะ อืม แต่เราก็มีลูกเล็กด้วยเนาะ ไม่ใช่แค่ปู่ แค่สามี และอีกอย่างหนึ่งจะมานอนอยู่อย่างเดียว มันไม่ใช่นิสัยของยายจ๋านะคะ อยากลุกขึ้นมาวิ่ง อยากให้เหงื่อออก อยากให้สดชื่น ถ้ามันไม่เมาหัวมันก็โอเคอะ แต่ไอ้ประเภทที่ว่าปัญหามันอยู่ที่ หัวมึนหัวเมานี่แหละเนาะ หน้าที่คำว่าแม่บ้านนะคะ อยู่ที่นี่จะปล่อย เขาเรียกกันสั่งอาหารร้านอาหารกิน มันบ่แม่นถูกๆนะคะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ก็คือเราต้องทำเองนี่แหละค่ะ นี่คือคนจริง สาวๆคนไหนอยากมาอยู่ในต่างแดน แต่มองไปอีกมุมนึงก็เก่งขึ้นนะ จากสิ่งที่เราทำไม่เป็น เราก็ต้องฝึกทำนะคะ มาใหม่ๆเขาอาจจะพาเราไปกินร้านอาหารบ่อยๆ แต่เรานั่นแหละจะเบื่อเองเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งรอนานนะ สองอาหารฝรั่งเราจะกินได้สักกี่คาบ ยิ่งถ้าเข้าร้านไทยตอนนี้อาหารไทย ก็แพงมากเลยเนาะ มันก็ตาม ยุคตาม อะไรอะ ทุกอย่างข้าวของแพงนะคะ ประหยัดได้ก็คือการทำเอง เนาะ ถามว่าซอสสำเร็จสปาเกตตี้พวกนี้มีไหมมี นะคะ แต่ว่าสามีลูกเวลาเราทำแล้วเขาก็จะชินกับฝีมือของเราเนาะ เมียทำอร่อยว่างั้น หลอกใช้กันนี่หว่า ถามว่าชีวิตเมืองนอกลำบากไหมนะคะ ถ้าคนที่ อยู่หรู อยู่สบาย มีคนดูแลในเมืองไทย บอกเลยว่ามาอยู่ลำบากแน่นอนนะคะ เริ่มต้นจากการปรับตัวเรานี่แหละ ยิ่งเรื่องอาหารด้วยแล้วนะคะ พี่น้องคะ ลำบากแน่นอนเนาะ แต่ถ้าถามว่า เรามาอยู่แล้วเราได้อะไร ได้ฝึกฝนตัวเอง ได้ความอดทนนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เรา อ่า คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เนาะ ยิ่งเรื่องอาหารเรื่องหลายอย่างเลยนะคะ สำหรับยายจ๋าอยู่เมืองไทยทำงานโรงงาน อาหารเช้า เออ อาหารถุงบ้านเรามันหากินง่าย นั่นคือความสุขที่คิดถึง นะคะ และอีกคำหนึ่งคำถามเนาะ คำถามที่ถามว่า โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตาลาย คำถามที่ถามว่า ป่วยขนาดนี้ ยังจะต้องมาดูแลคนอื่นอีกเหรอ นะ มันไม่ได้หนักหนาชนิดที่ว่านอนคาที่นอนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่ห่วงใยนะคะ เนาะ วันทั้งวันเวลาเยอะ เวลาเราดีเราก็ทำ เวลาเราไม่ไหวเราก็นอนนะคะ อืม เราคำว่าครอบครัว อันนี้อีกคำหนึ่งในความรู้สึกของตัวเองนะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ยายจ๋าไม่สบาย หนึ่งเดือนสองอาทิตย์แรก อ่า ปู่ยังไม่ทันกลับบ้านนะคะ เราเวลาคนเดียวเนาะ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ พอสองอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่ผ่านมา อารมณ์เราแล้วก็สิ่งที่เจอนะคะ บ้านเอาจริงๆ คำว่าบ้าน แม่บ้านนี่สำคัญนะคะ สำหรับมุม ยายจ๋าคิดเนาะ แม่บ้านจะ เอ่อ เขาเรียกว่าบ้านจะมีสีสันได้ จะมีความสุขได้ คนที่แต่งเติม นะ อันนี้ก็มะเขือเทศ แต่ว่าผสมเหมือนบาซิลิกุม อ่า มะเขือเทศที่มี อ่าอะ ซอส มี กะเพราฝรั่งเนาะ เขาเรียกที่นี่โหระพาฝรั่ง บาซิลิกุมด้วยนะคะ ใส่ลงไป อย่างสามีเนี่ย พอเมียป่วยหนักๆจริงๆค่ะอ่าตอนที่ไม่มีปู่ เขาก็จะมีอาหารสำเร็จที่เป็นกล่องเหมือนมันบดสำเร็จหมูสำเร็จอะไรของเขา นะเขาก็จะมาอุ่นกิน เขาก็ทำให้พ่อเขากินได้นะคะ เนาะแต่แต่ความสุขที่เห็นสิ่งที่ยายจ๋าเจอสัมผัสที่ผ่านมาอารมณ์ของเราไม่ได้ เราพาลเราหงุดหงิดใส่สามี มันทำให้บ้านเกิดปัญหานี่แหละอารมณ์เนี้ยบอกจริงๆนะบางครั้งถ้า เราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นานๆยายจ๋ากลัวเลยนะยายจ๋าบอกตัวเองเลยนะ ว่าครอบครัวมีสิทธิ์พังได้กับความรู้สึกหงุดหงิดของเราแล้วเราอาจจะเอาแต่ใจ ในช่วงเวลาที่มองว่าเฮ้ยทำไมอันนั้นอันนี้นะคะ เนาะก็ต้องขอบคุณที่บอกแล้วก็ขอบคุณหลายๆคน ที่คอย เตือนคอยมองนะคะ อืมบางครั้งก็ต้องด่าให้รู้สึกเนาะ <laughs> เอาจริง แม่บ้านสิ่งสำคัญเป็นหลักค้ำ ไม่ใช่ว่าไอ้สีสันความสุขของในบ้านนะคะ เออปู่ก็เป็นหัวใจของลูกหลานและหนึ่งสิ่งนะคะเมื่อวานนี้ยาดาเข้ามาเนาะ ปู่เนี่ยจะอ้าแขนรอรับเลย รอรับหลานหลานกอดทีหอมหัวล้านทีก็ชื่นใจ เออมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราจะเติมเต็มให้กัน อ่าและเขาก็เข้าใจนะคะอย่างวันเนี้ยอะ ยายจ๋าบอกว่ายายจ๋าจะออกบ้านนะลูกสาวมารับ จะไปเดินออกแป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่กล้าไปเดินคนเดียวเพราะเมื่อวานนี้เดินกับสามีวันอาทิตย์เดินกับสามีแล้วมัน อาการไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็บอกโอเคไปเถอะนะคะฉันอยู่ได้ก็ไปชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงชั่วโมงดี ก็กลับมานะคะ มาแล้วยังโอเคก็มาทำอาหารต่อเนาะ แต่สิ่งสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะคะ การฝืนตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข หรือว่าทำให้มันดีอ่ะเรารู้สึกว่าดีที่สุดที่เราทำเนี่ย มันมักจะ มันมักจะฝืนมันมักจะทำให้เรารู้สึกแย่นะยิ่งสำคัญตอนที่เราไม่สบายด้วยนะคะพี่น้องคะอย่าทำ จงอย่าทำ อันนี้พูดถึงประสบการณ์ตัวเองเลยนะคะเพราะเรามองว่าปู่ป่วยหนัก เนาะไม่รู้ปู่จะอยู่นานแค่ไหนเราทำเต็มที่ในเวลาที่เขาต้องการแต่สภาพร่างกายเราไม่ได้มันก็เลยมี สิ่งที่ได้เห็นกัน แต่พอเรามาปรับนะทั้งเราและเขาเนาะเรานี่แหละต้องมาปรับตัวเอง กับการ ดูแล ในเวลาที่เราทำได้ อืม มันก็ดีขึ้น แล้วก็คุยกับสามีตรงๆ แม้กระทั่งน้องสาวนะพูดตรงๆเลยว่า ฉันมีแรงทำฉันก็ทำ เมื่อเวลากินอาหารเย็นของปู่เนี่ย มันเป็นเวลาที่สามีเราอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะ เนาะ อาหารเช้า โอเค ไม่ยากซุปขนมปัง เราอยู่เราก็ทำกันไปนะคะ นี่ เต็มกระทะเลยพี่น้องค่ะ <laughs> เต็มกระทะนี้เราก็จะได้ใส่กรอบ เอ่อเป็นเมนูวันนี้กินสามพ่อลูกเนาะ ยาดานี่คิดถึงนะเนี่ย เพราะว่า ยาดา ไม่มา ยายจ๋าทำซอสนี่บอกเลยว่ายายจ๋าไม่ชิมเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ให้สามีและปู่มาชิมเอง เนาะ สามีและปู่มาชิมเอง ตามที่เขา แล้วเดี๋ยวนั่นอีกที เพราะว่าถ้าจืดหรือว่าไม่พอพริกไทยเกลืออะไรพวกเนี้ย เขาก็เติมได้ใช่ไหม <laughs> มันเป็นเนื้อ ยายจ๋าไม่กินเนื้อแต่ยายจ๋าก็ทำนะคะ เสร็จแล้ว ถ้ามองว่าลำบากก็ลำบาก แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยหน้าที่มันต้องทำอยู่ไหนมันก็ต้องทำ คำว่าหน้าที่แม่บ้าน นะพี่น้องขา มาดูใกล้ๆ สปาเกตตี้ก็ต้มเรียบร้อย สามพ่อลูก นี่ใกล้จะต้มแล้ว ดูซอส เต็มกระทะเลย ถ้าทำแบบนี้นี่หมูสองกิโลเนาะ ก็จะกินวันนี้เสร็จเย็นก็จะตักใส่กระปุก ไว้นะ ปกติเลยเยจ๋าจะทำแบบนี้เวลาทำงานหรือวันไหนเหนื่อย ก็จะเอาออกมาแค่อุ่นแล้วต้มสปาเกตตี้ ให้เท่านั้นนะคะ จะไม่ทำ เล็กน้อยสำหรับซอสสปาเกตตี้ โอเค คลิปนี้ก็ มาคุยกันในครัว นะ กับหน้าที่ แม่บ้านเมียฝรั่ง เป็นคนใช้บอนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นคนใช้ก็เป็นคนใช้เนาะ แต่ถ้าคิดคำว่าหน้าที่แม่บ้าน เราก็เป็นแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ ฝรั่งก็แค่ สามี ก็เหมือนเราได้กับสามีไทย เราก็ต้องทั้งทำงาน เราก็ทั้งทำกับข้าว เราก็ต้องดูแลลูกอยู่ดี แต่เอาจริงนะชีวิตเนี่ย เป็นผู้หญิงเนี่ย มันหนักกว่าผู้ชายนะคะ แต่ว่าการได้สามีฝรั่งพูดเปรียบเทียบตัวเองเนาะ อ่า สามีฝรั่งเนี่ย มุมเขาคืองานบ้านงานช่องเขาช่วยเราถูบ้านซักผ้า อ่า เปลี่ยนที่หลับที่นอนอะไรพวกนี้นะคะ คือเขาช่วยเรามากกว่า เปรียบเทียบกับพ่อของลูกคือสามีคนแรกคนไทยนะคะ แต่มันก็ใช่ว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ สามีคนไทยน่ารัก เห็นหลายคู่นะคะ พี่ชายน้องชายช่วยเหลือลูกเมีย อุ้ยน่ารักนะคะ มันอยู่ที่บุญวาสนาที่เราจะได้ไม่ได้เนาะ เรื่องแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ หลายๆคนอาจจะคิดว่า ได้ผัวฝรั่งแล้วสบายไม่ต้องทำอะไร อันนั้นฝันนะ นั้นฝันเนาะ เนาะ มันยิ่งลำบากเพราะมาอยู่ที่นี่อาหารไม่มีให้เราสั่งซื้อ <laughs> อย่างเมืองไทยนะคะ มันอยู่ที่บุญวาสนานะคะ เราเลือกไม่ได้ อืม ฟ้าสั่งมาสวรรค์ส่งมาให้เราต้องมาอยู่ไกลแล้วก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ใครเจอคู่ดี ก็ให้ดูแลเนาะหัวใจไม่ว่าหญิงและชาย ความรักอยู่นานมันห่างหาย แต่ความดีที่จะดูแลบริบัติกันน่ะ มันจะผูกมัดกันไว้ยาวนานนะคะพี่น้องขา คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ มายืนคุยในครัวอาหาร ของปู่ ของสามี ของคุณลูกชาย ลูกชายไม่กิน ซอสมะเขือเทศ ยายจ๋าก็จะทำ จิ้มเบอร์เกอร์นะคะ กินกับสปาเกตตี้เนาะ ให้กับคุณฝรั่งน้อย แต่ยาดานี่จะชอบมากๆเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศนี้เราก็จะเคี่ยว ให้มันก็เรียกอะไรอะมะเขือเทศขึ้น นานๆยิ่งนานยิ่งอร่อย แต่ว่าไม่ชิมนะ มั่นใจว่าอร่อย <laughs> จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ เป็นเนื้อ ให้ฝรั่งชิมเองนะคะ ทำอย่างเงี้ยมา ยี่สิบปีละ <laughs> ตัวเองไม่กินนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุก